วัดท่านสร้าง โยมท่านช่วยเป็นลำเมื่อสวง ร่วมบวงสรวงเชิญแม่ย่านาง ลงลำนาวา
เรือเจ้าแม่คำเครือ เมื่อราวๆปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ เจ้าอาวาสวัดท่าตูมและชาวบ้านได้ซื้อเรือยาวมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นเรือไม้ดามเพื่ออนุรักษ์เรือยาวและประเพณีการแข่งขันเรือยาวในแม่น้ำชีแถวๆจังหวัดมหาสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ก่อนเรือจะลงน้ำก็มีพิธีอัญเชิญแม่ย่านางหรือผีประจำเรือชาวบ้านที่เป็นแม่บ้านก็จะนำเอาใบตองแห้งมาขัดท้องเรือเพื่อให้ท้องเรือลื่นเป็นมันไม่ต้านน้ำถือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านพ่อบ้านเป็นฝีพายแม่บ้านก็เป็นกองเชียร์มีการซ้อมพายก่อนแข่ง สามสี่ วัน การเดินทางไปแข่งขันจะล่องเรือไปตามแม่น้ำชีโดยมีเสียงจากกลองพังห้าเครื่องดนตรีที่บรรเลงเป็นจังหวะเซิงไปตามลำน้ำชีอย่างสนุกสนานรางวัลที่ได้จากการแข่งขันก็คือถ้วยชามหม้อไหปัจจุบันฝีพายเจ้าแม่คำเครือมีอายุเกือบหนึ่งร้อยปีแล้วปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ชาวบ้านท่าตูมได้ขายเรือเจ้าแม่คำเครือให้ชาวจังหวัดยโสธรเพื่อทำการแข่งขันแถวแถวจังหวัดยโสธรอุบลราชธานีจนสุดท้ายเรือเจ้าแม่คำเครือก็ไม่สามารถแล่นบนผิวน้ำได้อีกเมื่อมีการลักลอบตัดเรือเจ้าแม่คำเครือออกเป็นสองท่อนเหมือนการใช้มีดฟันงูเพราะเรือเจ้าแม่คำเครือสามารถนำชัยชนะได้ในทุกๆสนามจึงสิ้นสุดตำนานเจ้าแม่คำเครือในสมัยนั้น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ชาวบ้านท่าตูมซึ่งมีหลวงปู่ถาวรเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านได้มีดำริที่จะให้มีประเพณีการแข่งขันเรือยาวขึ้นมาอีกครั้ง โดยได้รับการสนับสนุนจากคณะร่างทรงหลวงปู่ และชาวบ้านท่าตูมโดยได้ซื้อเรือยาวมาสองลำและตั้งชื่อว่า เจ้าแม่บัวลอย และเจ้าแม่บัวไหล เพื่อให้ชาวบ้านได้ฝึกซ้อมและแข่งขันกันเองในหมู่บ้าน และต่อมาก็ได้เชิญเรือจากร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์มาแข่งขันประเภทไม่เกิน สามสิบ ฝีพาย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สนามแข่งเรือ สามสิบ ฝีพายไม่มีการแข่งขันเรือเจ้าแม่บัวลอยและเจ้าแม่บัวไหลจะต้องไปแข่งขันกับรุ่นใหญ่ขึ้นคือประเภท สี่สิบ ฝีพายการแข่งขันก็มีชนะบ้างแพ้บ้างเนื่องจากมีจำนวนฝีพายที่น้อยกว่า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หลวงปู่ถาวร ได้ดำริผ่านร่างทรง ให้มีเรือ สี่สิบ ฝีพายจึงได้ติดต่อซื้อเรือเก่ามาจากเมืองหลวงพระบางประเทศลาวด้วยราคา หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทโดยล่องมาตามลำน้ำโขงจากเมืองหลวงพระบางขึ้นฝั่งที่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย และเมื่อมาถึงบ้านท่าตูม หลวงปู่ถาวร ได้ดำริผ่านร่างทรงตั้งชื่อเรือว่า เจ้าแม่คำเครือและอัญเชิญดวงวิญญาณแม่ย่านางมาประทับคู่เรือเจ้าแม่คำเครืออีกครั้งหลังจากห่างหายจากบ้านท่าตูมมาอย่างยาวนานกว่า หกสิบ ปี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ชาวบ้านท่าตูม ได้นำเรือเจ้าแม่คำเครือไปทำสาวหรือตกแต่งใหม่กับช่างสงวนบ้านเฉลิมอาจอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีและได้ตกแต่งเสร็จเมื่อ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เรือเจ้าแม่คำเครือตกแต่งเสร็จสภาพสวยงามเสียบหัวเสียบท้ายโดยตัวเรือมีความยาว สิบสอง วา สอง ศอก สิบ เซนติเมตรบรรจุฝีพาย สี่สิบ เป็นเรือขนาดกลาง ความกว้างสุดประมาณ หนึ่งร้อยสี่ เซนติเมตรวัดรอบท้องเรือประมาณ ห้าสิบเจ็ด นิ้วราคาตัวเรือและการตกแต่งเกือบ สี่แสน บาท
เสียบเจ้ายาวและพุ่งเข้าเส้นชัยขอกำลังใจเสียง
ความภาคภูมิใจของทีมเรือเจ้าแม่คำเครือในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสนามอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ ชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสนามอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ ชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสนามอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์สองปีซ้อน
บักหำคนดีนักพ่อ
ชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน
พอรูปหล่ออย่ารีรอเดี๋ยวเขาแซง
สมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ไม่ต้องออมแรงให้แข็งตีนแข็งมือถ้วยใบใหญ่พร้อมเงินรางวัลวันนี้กองเชียร์นั้นตั้งใจ
สนามอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
จงพร้อมใจสับไวๆพร้อมมือให้ผู้คนเรื่องลือเจ้าแม่คำ
สนามเทศบาลพิบูลมังสาหาร อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีสนามเทศบาลนครอุบลจังหวัดอุบลราชธานี
นี้กองเชียร์คำเครือ
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสนามหนองกินเพนอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี รองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ก้มลงกราบจากหัวจดท้ายกราบขอวอนไว้ฝีพายขอพร
สนามแจระแม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี รองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา
ด้วยบารมีคุณหลวงปู่ถาวรโปรดประทานพรเป็นกำลังใจ
สิริวัฒนาพรรณวดี สนามเทศบาลนครอุบลจังหวัดอุบลราชธานี
ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางบวงสรวงแม่ย่านาง
รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
สู่จุดหมายให้ตลอดปลอดภัยร่างกายแข็งแรง
สนามอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
เสีย กลองกองกลำน้ำชีพอบักคำคนดีนักพอจงขัน
การแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สนามอำเภอราศีสไลย
พอรูปหล่อยารีรอเดี๋ยวเขาแซง
จังหวัดศรีสะเกษ รองชนะเลิศอันดับสอง
ออมแรงให้แข็ง
การแข่งขันเรือยาวชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทาน
แข็ง ถ้วยใบใหญ่พร้อมเงินรางวัลวันนี้กองเชียร์นั้นตั้งใจจะมาถือ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สนามบึงบรเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์ รองชนะเลิศอันดับสองการแข่งขันเรือยาวชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสนามสะพานพระรามแปดกรุงเทพสองปีซ้อน
จงพร้อมใจสับไวๆพร้อมมือให้ผู้คนเรื่อง คำเครือ
เจ้าแม่คำเครือ เรือยาวชาวบ้าน ที่มีตำนานมากกว่าร้อยปี กลับฟื้นคืนมาอยู่คู่เมืองตักกศิลานครจังหวัดมหาสารคาม ออกแข่งขันและต่อกรกับเรือยาวทั่วประเทศเป็นที่กล่าวขานในนามสิงห์ร้ายแห่งเมืองตักกศิลานคร ทุกๆสนามยอมรับในความสามารถและความสามัคคีในนามคนจังหวัดมหาสารคามพวกเราชาวท่าตูมจะร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมกีฬาแห่งสายน้ำและสืบสานประเพณีอันดีงามของไทย ด้วยพลังกาย พลังใจ พลังทรัพย์และความสามัคคีของชาวบ้านท่าตูม เพื่อให้สิงห์ร้ายแห่งเมืองตักกศิลานครอยู่คู่จังหวัดมหาสารคามสืบไป
คำบอกเล่าแต่ปู่ย่าตายายสร้างประวัติไว้มานานกว่าร้อยปี เรื่องลือไปทั่วนานน้ำลำชีเมื่อก่อนเคยมีเรื่อง
วัดท่านสร้างโยมท่านช่วยเป็นลำเมื่อสวงร่วมบวงสรวงเชิญแม่ย่านาง ลงลำนาวา